สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็คลิปนี้นะครับท่านผู้ชมครับเรามาดูสรุปล่างกันนะท่านผู้ชมนะ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการชมขอให้ทุกท่านโชคดีครับ เรามาสรุปข้อมูลล่างกันนะครับท่านผู้ชมครับประจำงวดวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ เรามาดูนะครับเด่นล่างเดินดีสี่สูตรกันเลยท่านผู้ชมครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเด่น สอง หนึ่ง สอง สาม สูตรที่สอง หนึ่ง สาม ห้า สูตรที่สามเด่นหก เก้า สี่ หนึ่งนะสูตรที่สี่เด่นศูนย์ หนึ่ง หก ท่านผู้ชมครับสูตรหนึ่งสูตรสองนี่ผมเปลี่ยนสูตรใหม่ให้นะท่านผู้ชมนะ <coughs> ส่วนสูตรสามสูตรสี่เป็นสูตรเดิมเรานะครับ ทั้งสี่สูตรนี้ท่านผู้ชม เรามาดูกันนะครับว่ามีชนตัวไหนบ้างนะครับชนที่หนึ่งท่านผู้ชมเนี่ยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ชนที่หนึ่ง สี่สูตรท่านผู้ชม ชนสาม หนึ่ง สอง ชนที่สามนี่สองสูตรท่านผู้ชมเนี่ยครับเป็นรองนะครับสามนี่ผมให้เป็นรองเพราะว่าชนแค่สองสูตรนะ ส่วนหก หกก็ชนหนึ่ง สองเนี่ยครับหกก็สองสูตรนะท่านผู้ชมนะที่เหลือก็มาสูตรละหนึ่งตัวเท่านั้นท่านผู้ชมนะ อย่างศูนย์อย่างเงี้ย สองอย่างเงี้ยก็แค่สูตรเดียวนะก็ไม่ค่อยเด่นนะครับเพราะฉะนั้นนะเด่นล่างเดินดีสี่สูตรท่านผู้ชมเด่นหนึ่งชนที่หนึ่ง สี่สูตรผมให้เด่นที่สุดก็คือหนึ่งนะ รองสามกับหก รองสามกับหกนะครับเพราะฉะนั้นเด่นล่าง เดินดีทั้งสี่สูตรของเรางวดนี้ผมให้เด่นที่หนึ่ง สาม หกเด่นหนึ่งรองสามกับหกท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นเด่นล่างของเรานะท่านผู้ชมนะ ทีนี้เรามาดูทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับว่ามีเด่นตัวไหนบ้างนะครับ สิบล่างเดินดีหกตัวเด่นสี่ ห้า หก ศูนย์ สอง สาม สิบล่างเดินดีเจ็ดตัวเด่นห้า หก เจ็ด แปด เก้า สอง สี่นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาจับชนนะท่านผู้ชมมาดูหน่วยล่างกันก่อนนะครับหน่วยล่างเจ็ดตัวสูตรที่หนึ่งเด่นเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หน่วยล่างเจ็ดตัวสูตรที่สองเด่นสี่ เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้านะครับ หน่วยล่างนี่ผมใช้เจ็ดตัวเลยนะท่านผู้ชมนะเพื่อความชัวร์นะครับผมใช้เจ็ดตัวเลยนะส่วนสิบเอ้ยสิบล่างนี่ผมใช้ทั้งหกตัวแล้วก็เจ็ดตัวจับชนกันเลยงวดนี้ท่านผู้ชมนะสิบล่างสองสูตรชนกันที่ สิบล่างสองสูตรชนกันที่สอง สี่ ห้า หกท่านผู้ชมชนกันที่สอง สี่ ห้า หก ส่วนหน่วยล่างสองสูตรชนกันที่ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้านี่เป็นเด่นสิบล่างกับหน่วยล่างตัวชนนะท่านผู้ชมนะ ทีนี้เรามาดูดับ สิบล่างสี่ตัว ดับศูนย์ หนึ่ง แปด เก้าท่านผู้ชมดับศูนย์ หนึ่ง แปด เก้าเนี่ย สูตรนี้ดับนะท่านผู้ชมนะสูตรหลักสิบล่างสูตรเนี่ยที่ผมเขียน กากบาทนี่ก็คือสูตรนี้หลุดแล้วก็ผมเชื่อว่าไม่หลุดซ้ำงวดนี้ดับแปดเนี่ยครับท่านผู้ชมนะ ดับหน่วยล่างสี่ตัวท่านผู้ชมนะดับหน่วยล่างสี่สูตรนะ จริงๆนี่เป็นดับสิบล่างสี่สูตรนะท่านผู้ชมนะ ก็ เดี๋ยวผมแก้เลยดีกว่านะครับว่าไม่ใช่สี่ มันก็สี่ตัวนะครับแต่บางครั้งดับสี่สูตรมันอาจจะดับสามตัวก็ได้ท่านผู้ชมนะ นี่แสดงได้ผมเขียนผิดนะ เป็นสูตรนะท่านผู้ชมนะสี่สูตรนะส่วนสี่สูตรจะดับกี่ตัวก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่า เดี๋ยวเขียนให้มันถูกต้องนะครับ ดับสิบล่างสี่สูตรนะครับเดี๋ยวเป็นตัวย่อนะครับเป็นสอเสือนะ เนี่ยครับโอเคครับดับสิบล่างสี่สูตรท่านผู้ชมนะ ดับศูนย์ หนึ่ง แปด เก้านะครับดับสี่ตัวเลยแล้วก็ดับหน่วยล่างสี่สูตร ก็ดับสี่ตัวอีกเหมือนเกิเหมือนเหมือนเดิมท่านผู้ชมก็คือดับศูนย์ สอง สาม เจ็ดนะครับศูนย์ สอง สาม เจ็ดนะ ดับสิบล่างงวดที่ผ่านมาหลุดหนึ่งงวดก็คือเนี่ยครับที่ผมกากบาทงวดนี้ดับแปดดับหน่วยล่างสี่สูตรยังไม่หลุดนะท่านผู้ชมนะงวดที่ผ่านมาผ่านหมดนะครับ ทีนี้เรามาดูดับล่างงวดนี้ท่านผู้ชมดับสอง เจ็ด แปด เก้าดับสอง เจ็ด แปด เก้าท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมาหลุดนะท่านผู้ชมนะ หลุดนะครับดับล่างของผมสี่ตัวนี่หลุดไปหนึ่งสูตรนะครับแต่ผมก็ยังใช้สูตรเดิมอยู่นะท่านผู้ชมนะงวดนี้นะ สองงวดก่อน หลุดงวดนี้ก็ดับสองอีกท่านผู้ชมผมเชื่อว่าไม่ดับซ้ำนะครับเลขสองนะงวดนี้นะสอง เจ็ด แปด เก้าส่วนเจ็ด แปด เก้างวดที่ผ่านมาผ่านนะท่านผู้ชมนะ ดับล่างสี่สูตรเฮ้ยดับเออดับล่างสี่สูตร สี่ตัวสอง เจ็ด แปด เก้า สอง เจ็ด แปด เก้าท่านผู้ชมนะมั่นใจว่าดับเอาอยู่ตามสูตรและแนวทางของผมท่านใดไม่ชอบเลขดับก็ไม่ต้องใช้ท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็นำไปใช้ด้วยความระมัดระวังชนเด่นท่านก็ให้เลือกเด่นนะผมย้ำหลายครั้งชนเด่นท่านให้เลือกเด่นนะไม่ต้องตามผมทั้งหมดนะท่านผู้ชมนะเลือกนำข้อมูลที่เป็นประโยชน์ที่สุดไปใช้นะท่านผู้ชมนะเพราะว่าเป็น วิจารณญาณของท่านนะครับในการที่จะนำไปใช้นะของผมเป็นแค่เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น เรามาตัดกันเลยท่านผู้ชมนะทั้งเด่นทั้งดับนะครับว่างวดนี้จะเหลือเด่นตัวไหนนะ ผมเอาดับล่างมาตัดก่อนเลยท่านผู้ชมดับล่างงวดนี้ดับสอง เจ็ด แปด เก้านะครับเรามาตัดเด่นเลยนะครับ สองผมตัดเลยนะครับสอง สอง เจ็ด เจ็ดก็ไม่มีแปดก็ไม่มี เก้า เก้าก็ไม่มีท่านผู้ชมมีสองตัวเดียวที่หลักสิบผมตัดเลยนะ ทีนี้เรามาดูหลักสิบ ดับสิบล่างสี่สูตรนะครับดับสี่ตัวศูนย์ หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง แปด เก้าก็ไม่มีท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ย เด่นสิบล่างงวดนี้เด่นสามตัวเลยท่านผู้ชม สี่ ห้า หก ท่านผู้ชมจำอมตะบนล่างที่อมตะบนล่างที่ผมลงให้สามสูตรก่อนหน้าไหมท่านผู้ชมที่ผมตัดให้เหลือเด่นสี่ ห้า หกนะมันมาเด่นที่หลักสิบนะท่านผู้ชมนะเนี่ยครับ สี่ ห้า หกนะท่านผู้ชมนะ ทีนี้เรามาตัดหลักหน่วยกันท่านผู้ชม ดับหน่วยล่างสี่สูตรดับศูนย์ สอง สาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ผมตัดเลยนะครับศูนย์ สอง สาม เจ็ด สามมีนะ เจ็ดไม่มีท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับมาดูนี่นิดนึงเนี่ยครับ สามนี่มันติดเด่นเด่นรองนะท่านผู้ชมนะ สามนี่ติดติดเด่น รองเด่นล่างนะท่านผู้ชมเนี่ยครับ ผมจะเลือกเด่นนะผมจะไม่ตัดสามนะท่านผู้ชมนะเพราะว่ามันชนกับเด่นตัวรองนะเนี่ยครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้น เด่นหลักหน่วยล่างงวดนี้เหลืออยู่สี่ตัวท่านผู้ชมนะ เหลือเยอะหน่อยแต่ไม่เป็นไรท่านผู้ชมเดี๋ยวเราค่อยมาคัดเด่นเอานะครับ ในมันก็อยู่ในระยะที่ปลอดภัยนะเยอะหลายชุดแต่ก็มีโอกาสสูงท่านผู้ชมนะ งวดนี้ผมบอกเลยว่าเด่นล่างนี่ทั้งเด่นทั้งดับนี่ชนกันแหลกเลยท่านผู้ชมแล้วก็ชนเยอะด้วยดับก็เยอะด้วย ครึ่งต่อครึ่งนะมันก็เลยยากนะท่านผู้ชมงวดนี้นะล่างนี่ยากที่สุดนะเท่าที่ หลายๆงวดที่ผ่านมาในงวดนี้ก็เป็นงวดที่ยากอีกงวดหนึ่งท่านผู้ชมสำหรับข้อมูลล่างนะครับ ก็เด่นสี่ ห้า หก เด่นสิบล่างสี่ ห้า หกเด่นหน่วยล่างหนึ่ง สาม สี่ ห้าท่านผู้ชมนะ เพราะฉะนั้นจับคู่นะท่านผู้ชมเรามาจับคู่กันเลยนะครับ สิบล่างท่านผู้ชมนะสิบล่างสี่ ห้า หกนะท่านผู้ชมนะ สี่ ห้า หก สิบล่างนะครับเด่นนะ อันนี้หน่วยล่างนะครับตัวย่อนะท่านผู้ชมนะ นี่เป็นหน่วยล่างนะครับ สิบล่างแล้วเด่นสี่ ห้า หกท่านผู้ชมนี่ครับ สี่ ห้า หกหน่วยล่างเด่นหนึ่ง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สาม สี่ ห้า เรามาจับคู่กันเลยท่านผู้ชมงวดนี้นะ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า นะครับ สี่หนึ่ง สี่สาม สี่สี่ แล้วก็สี่ห้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกห้า นะครับ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกห้า เยอะหน่อยท่านผู้ชมนะ อาจจะเยอะหน่อย ผมจะตัดตัวที่ผมคาดว่าไม่มาก็คือเลขเบิ้ลนะท่านผู้ชมนะ ผมจะตัดทิ้งเลยนะ ผมว่าเลขเบิ้ลไม่น่าจะมานะ จากทั้งหมด สิบสอง ชุดท่านผู้ชมนะ จาก สิบสอง ชุด ตอนนี้ผมตัด สี่สี่ กับ ห้าห้า นะ ท่านใดชอบก็ไม่ต้องตัด ก็เอาทั้งหมดเลยก็ได้ท่านผู้ชมนะ ทั้งหมดเลยก็ได้นะท่านผู้ชม ถ้ามันเยอะ ถ้าท่านผู้ชมเอาทั้งหมดนี่ก็ตรงๆไปเลยไม่ต้องกลับท่านผู้ชมนะ แต่ทีนี้ผมจะคัดเลขเด่นนะท่านผู้ชมนะ ผมจะคัด คัด ตัวที่เด่นๆนะท่านผู้ชมมาให้ท่านผู้ชมได้น้อยชุดนะ จาก สิบ ชุด ตอนนี้เหลือ สิบ นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ท่านผู้ชมนะ สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง หกสาม ท่านผู้ชมเนี่ยครับ จากทั้งหมดเนี่ยนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมวงให้เลยนะครับ สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง แล้วก็หกสาม เนี่ยครับ ผมคัดเด่น สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง แล้วก็หกสาม นะครับ เหลือแค่สี่ชุดนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมก็จะเน้นให้ว่า ท่านผู้ชมครับผมเน้นให้ที่สอง สองชุดนี้เด่นที่สุดนะท่านผู้ชมนะ ก็อยากให้กลับด้วยนะท่านผู้ชมนะ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดท่านผู้ชมนะหวยไทย เนี่ยครับ จากทั้งหมดสิบสองชุดท่านผู้ชมถ้าท่านเหลือผมตัดสี่ สี่ ห้า ห้าไม่น่ามานะท่านผู้ชมนะผมเชื่อว่าไม่น่าจะเบิ้ลเหลืออยู่แค่สิบชุดนะท่านผู้ชมเนี่ยครับ ในจำนวนสิบชุดนี่นะท่านผู้ชมเนี่ยครับสิบชุดนี่นะผมคัดเด่นให้เหลือแค่สี่ชุดนะสี่ หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า หนึ่งแล้วก็หก สามนะ แล้วก็ผมเน้นให้อีกสองชุดก็คือห้า หนึ่งกับหก สามเท่านั้นท่านผู้ชมนะห้า หนึ่งกับหก สามแล้วก็จริงๆนะสี่ชุดนี้อยากให้กลับด้วยนะท่านผู้ชมนะส่วน ที่เหลือเนี่ย นอกจากสี่ชุดนี่ก็สี่ สาม สี่ ห้า ห้า สาม หก สี่ หก ห้า สี่ หก สี่ หก ห้านี่ก็ ตัวเลขเหล่านี้เนี่ยมันสิบชุดนี่ถ้ามันเยอะไปท่านผู้ชมก็ไม่ต้องกลับนะครับแต่ว่าตัวเด่นๆที่ผมเน้นให้เนี่ยท่านผู้ชมสี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง หก สามเนี่ยอยากให้กลับด้วยเป็นสี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก หนึ่ง หนึ่ง หก ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หก สาม สาม หกนะให้เนี่ยกลับด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่สี่ชุดนี่อยากให้กลับนะครับส่วนไอ้ที่เหลือนี่สี่ สาม ห้า สาม สี่ ห้า ห้า สี่ หก สี่ หก ห้านี่ก็ตรงๆไปเลยท่านผู้ชมนะส่วนสี่ชุดนี้อยากให้กลับนะท่านผู้ชมนะเพราะหวยไทยเนี่ยมันไม่แน่ท่านผู้ชมบอกว่าชัวร์ๆมันก็ไม่ชัวร์นะ เราตัวกลับออกมาสองงวดติดงวดก่อนหน้ากับ งวดก่อนงวดก่อนหน้านั้นอีกท่านผู้ชมนะนี่ ผมเน้นที่ห้า หนึ่งกับหก สามนะท่านผู้ชมนะเน้นที่ห้า หนึ่งกับหก สามนะ แต่ใครจะเน้นที่ทั้งสี่ชุดนี้เลยก็ได้ท่านผู้ชมนะ ส่วนใครที่ชอบน้อยๆชุดไม่ชอบเยอะก็เน้นไปที่หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สามนะส่วนใครที่ก็คิดว่าเป็นระยะที่ปลอดภัยสำหรับผมนะท่านผู้ชมทั้งสิบชุดเลยท่านผู้ชมนะ ถ้าเด่นเรามานะท่านผู้ชมนะ ถ้าเด่นเรามานะและผมก็เชื่อว่าหนึ่งกับสามนี่น่าจะมาอย่างน้อยๆหนึ่งตัวเลยท่านผู้ชมถ้าหนึ่งไม่มาสามก็ต้องมาท่านผู้ชมนะหนึ่งไม่มาก็สามไม่มาถ้าหนึ่งกับสามไม่มา ห้ามันก็ต้องมาท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเลขคี่นี่มีหนึ่ง สาม ห้าเท่านั้น ส่วนเลขคู่เนี่ย หกกับสี่ท่านผู้ชมนะ เนี่ยครับ มันค่อนข้างที่จะสอดคล้องกันอยู่ถึงแม้ว่ามันจะ <coughs> ยากตรงไหนเพราะว่าทั้งหนึ่ง สาม สี่ หกนี่ชนดับหมดเลยนะท่านผู้ชมนะผมบอกเลยท่านผู้ชมนะ อ่าบอกเลยว่า <laughs> อย่างเงี้ยสี่ ห้า หก แล้วก็หนึ่ง สามนี่ คือชนดับหมดเลยท่านผู้ชมนะดับนี่ครึ่งต่อครึ่งเลยทั้งเด่นทั้งดับชนกันเลยผมก็เลยบอกมันยากอย่างนี้แหละแต่ว่าเราก็ยึดตามสูตรท่านผู้ชมนะเนี่ย ผมก็ยังมั่นใจว่าสี่ ห้า หกน่าจะมาอย่างน้อยๆหนึ่งตัวแล้วก็หนึ่ง สาม ห้านี่ก็ น่าจะมาอย่างน้อยหนึ่งตัวเพราะฉะนั้นงวดนี้ผมเน้นที่ ขี้คู่คู่ขี้แล้วก็อาจจะมาขี้ขี้ก็ได้ท่านผู้ชมเนี่ยห้าหนึ่งเนี่ย อาจถ้ามันมาขี้ขี้ก็ มีอยู่ชุดเดียวนี่แหละท่านผู้ชมถ้ามาขี้ขี้นะ หรือถ้าตัวนี้หลุดก็น่าจะมาห้าสามแต่ผมคิดว่าเนี่ยครับ ถ้ามาคู่ขี้ก็เนี่ยสี่หนึ่งหกหนึ่งหกสามแต่ผมเน้นที่หกสามเนี่ยครับสองชุดนี้นะก็นำไปใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้ก็เป็นสรุป เลขล่างงวดวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดท่านผู้ชมครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงเป็นคลิปสุดท้ายนะท่านผู้ชมนะสำหรับปีใหม่ก็ อีก สองสาม วันผมก็ไม่ได้ลงคลิปนะท่านผู้ชมนะ ก็ไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็นู่นนะครับวันที่สาม มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งจะลงคลิปแรกของปีหกแปดนะท่านผู้ชมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ท่านผู้ชมครับก็ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรปีใหม่ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับทุกๆท่านที่เป็น เอฟ ซี ประจำแล้วก็ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมในช่องโชคดี channel ท่านผู้ชมในวาระดีถีขึ้นปีใหม่นี้ผมก็ขออวยพรให้กับ ทุกท่านรวมทั้งครอบครัวครัวของท่านด้วยนะครับขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะท่านใดที่ประกอบธุรกิจกิจการต่างๆก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับท่านผู้ชมครับเงินทองไหลมาเทมานะท่านผู้ชมนะมีแต่โชคแต่ลาภเข้ามานะครับสิ่งไหนที่ไม่ดีก็ขอให้ ปล่อยไปกับปีเก่าท่านผู้ชมปีใหม่แล้วก็ให้เจอแต่สิ่งดีๆนะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมครับร่ำรวยเงินทองทุกท่านนะครับท่านผู้ชมครับรวยๆเฮงๆนะครับขอให้ถูกยกช่องในปีใหม่นี้นะท่านผู้ชมนะในงวดมกราสองมกราหกแปดขอให้ ถูกยกช่องเลยท่านผู้ชมรวยๆเฮงๆทุกท่านสวัสดีปีใหม่ครับ